สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมท่านเลยค่ะ วันนี้กลับมาเจอกับโบอีกแล้วกับที่นี่ที่เดิมเต็นท์รถยนต์มือสองราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์ทุกคนวันนี้โบมี SUV ห้า ที่นั่งนะที่ต้องบอกเลยค่ะว่าขายดิบขายดีมากๆเลยสำหรับเต็นท์เรานะ แล้วก็ลูกค้าแต่ละคนเนี่ยมาหาตัวนี้เนี่ยเพราะว่าเป็น SUV ที่ซื้อมือสองและคุ้มกว่าป้ายแดงมากๆ เพราะ SUV ที่โบจะพาทุกคนมารีวิววันนี้นะคะ ทุกคนป้ายแดงเนี่ยทุกคนจะต้องจ่ายประมาณเกือบล้านแปดนะทุกคนนะ แต่วันนี้นะคะซื้อมือสองทุกคนจ่ายเพียงแค่ แปดแสนกว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ และก็ได้ในเรื่องของการช่วยเบรกด้านหน้า ได้ซันรูฟได้เครื่องยนต์ดีเซล และแน่นอนจะเป็นรุ่นไหนไม่ได้เลย คือเจ้านี้เลยค่ะ Mazda ซี เอ็กซ์ ไฟว์ ค่ะ ตัวนี้เป็นตัว สองจุดสอง XDL ค่ะ ซึ่งเจ้าตัว Mazda ซี เอ็กซ์ ไฟว์ เนี่ยเขาจะมีเครื่องยนต์ สอง ตัว ก็จะมีเบนซินกับดีเซลทุกคน แต่คันนี้เป็นตัวดีเซล ซึ่งเครื่องยนต์ดีเซลของเขาเองก็จะมีทั้งหมด สอง รุ่นค่ะ ก็จะเป็นรุ่นรองท็อปและรุ่นท็อป รุ่นรองท็อปจะเป็นตัว XD ค่ะ ซึ่งตัวนั้นน่ะจะไม่มีในส่วนของ iActive Sense นะ ที่ช่วยในเรื่องของการชะลอเบรกด้านหน้า สมมุติว่าวันนี้คุณขับรถไป สาวๆ หลายคนเนี่ยเชื่อเลยว่าบางทีต้องรับโทรศัพท์บางทีอย่างโบขับเนี้ยอาจจะต้องรับสายลูกค้าเอ่ยอะไรเอ่ยบางทีเนี่ยเราเราอาจจะไม่ได้แบบจดจ่ออยู่กับบริเวณด้านหน้านะได้ขนาดนั้น หรือว่ามีเหตุฉุกเฉินทำให้รถคันข้างหน้านะคะ มีการเบรกอัตโนมัติ หรือมีการลดความเร็วอัตโนมัติ เจ้าน้องคันนี้เนี่ยก็จะช่วยเราชะลอเบรกอัตโนมัติเลยนะทุกคนนะ ถือว่าเป็นอะไรที่คุ้มมากๆเลย คราวนี้มาว่าด้วยเรื่องของเจ้าคันนี้กันบ้างดีกว่า ตัวนี้เป็นตัว สองจุดสอง XDL ทุกคน คันนี้เป็นสีบรอนซ์ค่ะ เผื่อหลายคนเนี่ยไม่ชอบสีที่เป็นโทนเข้มนะคะ สีนี้ก็เป็นอีกสีทางเลือกแล้วก็ไม่ค่อยเห็นในท้องตลาดด้วยนะทุกคน ใครได้คันนี้ไปทุกคนโชคดีมากๆ เพราะทุกคนได้ยางปี ยี่สิบเอ็ด เป็นตัวโยโกฮาม่า Blue Earth ค่ะสำหรับบริเวณกระจกข้างทุกคนก็แน่นอนค่ะ เมื่อเขาเป็นตัวท็อปเขาก็จะมีจุดสามเหลี่ยมนะ จุดสี่เหลี่ยม สอง จุดชนกันเขาเรียกว่า blind spot เอาไว้เตือนการออกนอกเลนนั่นเองค่ะทุกคนอเนกประสงค์มากๆสำหรับ ซี เอ็กซ์ ไฟว์ คันนี้เนาะอ่ะและสำหรับบริเวณโครงสร้างทุกคนนี่เลยค่ะ เม็ดอาร์คเรียงตัวครบไม่มีรอยป้ายไม่มีรอยแต้มนะคะ ไม่มีรอยจุดด่างดำอะไรทั้งสิ้นนะคะทุกคนและทุกคนดูนี่เลยบริเวณด้านข้างประตูค่ะน็อตเนิร์ดไม่เคยถูกถอดเลยทุกคนนี่นี่ดูดิดูดิคือโครงสร้างคือกริปมากๆนะสำหรับน้อง ซี เอ็กซ์ ไฟว์ คันนี้นะคะ ทุกคนค่ะอ่ะมาดูกันที่บริเวณโครงสร้างที่ประตูหลังกันบ้างดีกว่า นี่เลยแบบนี้เลยทุกคน อันนี้เบาะพับไว้เรียบร้อยแล้วนะ ทุกคนจะเห็นว่าตัวนี้ควรสามารถใช้เป็น SUV อเนกประสงค์ได้ บางทีเราขับกันแบบว่า สอง คน เราก็สามารถที่จะพับเบาะแบบนี้เพื่อขนของก็ได้นะคะ หรือว่าใครนะที่แบบว่าอยากจะเอา SUV ไปนอนพักนะคะ กางเต็นท์นะคะปีมงปีใหม่อะไรก็ตามทุกคนปูผ้านอนได้เลยนี่ก็คือโครงสร้างค่ะนะยังสวยๆอยู่เลยนะสำหรับน้องคันนี้ค่ะ อีกหนึ่งความอเนกประสงค์ของเจ้า ซี เอ็กซ์ ไฟว์ คันนี้นะคะ ทุกคนนี่เป็นสัญลักษณ์ตัวดีเซลแดงๆแบบนี้เห็นไหมคะอ่านะคะแล้วก็ที่สำคัญอีกหนึ่งสัญลักษณ์ที่บอกว่าคันนี้นะเป็นตัวท็อปก็คือนี่เลย AWD หรือว่า All Wheel Drive ค่ะ ประตูหลังค่ะเขาก็สามารถเปิดไฟฟ้าแบบนี้ได้แล้ว เชื่อว่าอันนี้ตอบโจทย์มากๆเลยสำหรับสาวๆแบบเรานะ บางทีไปซื้อของไปช้อปปิ้งหิ้วของซ้ายหิ้วของขวาไปรับลูกกลับจากโรงเรียน อีกมือนึงก็ต้องจูงลูก อีกมือนึงก็ต้องถือของนะคะ จะให้แบบมานั่งเปิดแล้วก็ยกขึ้นก็ไม่ได้กดทีเดียวปุ๊บประตูเปิดปุ๊บเลยนะคะสำหรับบริเวณด้านหลังค่ะทุกคนค่ะ ก็นี่เลยโครงสร้างสีเทาก็เป็นอีกสีหนึ่งที่ดูง่ายเหมือนกันนะ ถ้าเกิดสมมติว่ามันถูกทำสีมา มันถูกการพลิกคว่ำมาอะไรมา ก็เป็นอีกสีหนึ่งที่ดูง่ายเช่นเดียวกันค่ะ และสำหรับบริเวณด้านหลังค่ะทุกคนเปิดมาแน่นอน สัญลักษณ์สำคัญของ Mazda เลยก็คือเครื่องเสียง Bose ค่ะ
ប្រពន្ធនរណាទេណោ
นะที่เป็นสไตล์เดียวกับยุโรปเลยทีเดียวทุกคนค่ะก็ดูได้เลยนะยังอยู่ครบยังไม่หายไปไหนค่ะทุกคนเอาละค่ะเดี๋ยวเรามาตอกย้ำความน่าใช้ตอกย้ำออปชันที่คุ้มๆกันว่าทำไมรถคันนี้ถึงออกป้ายแดงถึงล้านแปดนะคะทุกคนเดี๋ยวพาไปดูด้านในกันค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของออปชันสภาพแล้วก็เรื่องของซันรูฟว่ามันจะสวยงามขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะ เอาละค่ะทุกคนตอนนี้โบพาทุกคนเข้ามาอยู่ที่บริเวณด้านในของเจ้าตัว Mazda ซี เอ็กซ์ ไฟว์ สองจุดสอง XDL คันนี้กันแล้วค่ะทุกคนเหมือนเดิมตามสไตล์ ซี เอ็กซ์ ไฟว์ ความยุโรปของเขานะคะกลิ่นอายในเรื่องของความหรูหราของเขายังคงเดิมค่ะทุกคนไม่ว่าจะเป็นการตกแต่งคอนโซลอะไรต่างๆรถคันนี้นี่เลยทุกคนที่โบเล่าให้ฟังตัวนี้มี i-Active Sense เพราะเขาเป็นตัวท็อปแล้วนะคะก็สมมุติว่าวันนี้เราขับรถไปคันหน้าใช้ระยะความเร็วสักหกสิบปุ๊บเจ้ารถคันนี้มันจะช่วยเบรกอัตโนมัติเลยซึ่งอันนี้บอกเลยว่าเป็นออปชันที่ต้องจ่ายที่ทำไมหลายคนถึงยอมซื้อป้ายแดงเพราะว่ายอมจ่ายออปชันตรงนี้ของเขาแหละประมาณล้านแปดแล้วได้เครื่องดีเซลด้วยค่ะแต่วันนี้ถ้าคุณมาซื้อมือสองคุณจ่ายเพียงแค่แปดแสนกว่าบาทเท่านั้นนะเราไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยค่ะเป็นอะไรที่ต้องบอกเลยว่ามือสอง rare item มากๆสำหรับเจ้าตัว ซี เอ็กซ์ ไฟว์ ที่เป็น XDL ค่ะทุกคนค่ะบริเวณด้านข้างก็มีให้ครบเลยไม่ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์รอบคันเป็นตัว iStop นะคะติดไฟแดงนานๆแล้วรถหยุดอัตโนมัติ blind spot เตือนออกนอกเลนที่โบแจ้งไปนะคะ Cruise Control ก็คือมีให้ครบเลยสำหรับน้องคันนี้ค่ะอ่ะบริเวณคอนโซลกลางก็ยังใหม่ๆแบบนี้เลยค่ะทุกคนค่ะเนาะก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้อะไรได้คือออปชันมีให้ครบคันเลยค่ะทุกคนนะคะแล้วก็แอร์เป็นแอร์ Duo แยกซ้ายขวาแบบอิสระค่ะนะคะแล้วก็เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะแบบเขาเรียกว่ามีโหมด manual ให้คุณเลือกด้วยนะและตัวนี้ Command Center ก็ใช้งานได้ปกตินะคะมีทั้งเบรกมือไฟฟ้าแล้วก็เป็นออโต้โฮแบบนี้ค่ะสภาพคันนี้ทุกคนคือกริบมากและอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญพลาดไม่ได้เลยตรงนี้เลยก็คือนี่เลยค่ะทุกคนตัวนี้นะคะแน่นอนค่ะเมื่อเขาเป็นตัว XDL เขาก็จะมีซันรูฟที่เป็นไฟฟ้าแบบนี้ทุกคนดูดิ เออนอกจากจะมันมันจะเป็นรถที่เป็นดีเซลแล้วมีการช่วยเบรกด้านหน้าแล้วอะไรแล้วซันรูฟไฟฟ้าแบบนี้ทุกคนแปดแสนน่าจ่ายขนาดไหนนะสำหรับรถคันนี้ค่ะทุกคนเอาละค่ะเดี๋ยวพาไปดูบริเวณห้องผู้โดยสารด้านหลังและห้องเครื่องกันดีกว่านะว่าเจ้าคันนี้จะน่าซื้อขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะ ทุกคนคะอย่างที่บอกไปนี่ว่าเบาะข้างหลังเนี่ยเขาพับได้แล้วใช่ป่ะแต่พอเขากางเบาะออกมานะก็ต้องบอกเลยว่าเป็นยิ่งอีกหนึ่งความอเนกประสงค์เลยค่ะทุกคนค่ะเบาะเขาออกแบบมานั่งสบายมากวันนี้ใครมีคุณพ่อคุณแม่พาไปเที่ยวต่างจังหวัดอันนี้ตอบโจทย์มากเลยนะเพราะว่าสังเกตสิเบาะเขาจะออกมาแบบอุ้มบริเวณข้างๆแล้วก็ที่สำคัญที่วางแขนเขาก็มีแบบวางแขนแบบคงทนแข็งแรงแล้วนี่ทุกคนดูนี่นะมี ยู เอส บี ให้อีกนะคะทุกคนค่ะบริเวณที่พักแขนตรงนี้นะแล้วก็ที่สำคัญมีแอร์สองข้างหลังให้เรียบร้อยแล้วด้วยทุกคนคิดดูดิขับรถไปต่างจังหวัดคุณพ่อคุณแม่นั่งนั่งด้านหลังทุกคนและเครื่องยนต์ดีเซลประหยัดน้ำมันแล้วก็แบบมีช่วยเบรกด้านหน้ามีเตือนออกนอกเลนความปลอดภัยครบครันมีเครื่องเสียง Bose ฟังแบบเพราะๆสนอหูมีซันรูฟนะคะเปิดรับลมเวลาเราไปเที่ยวต่างจังหวัดในช่วงปีใหม่แบบนี้คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวไปตอกย้ำความคุ้มค่ากันนะคะกับเครื่องยนต์แล้วก็ในส่วนของโปรโมชั่นประจำเดือนธันวานี้ไปดูกันเลยค่ะ ทุกคนค่ะนี่ก็คือหน้าตาของเจ้าตัว Mazda ซี เอ็กซ์ ไฟว์ นะคะ สองจุดสอง XDL ค่ะทุกคนทุกคนดูได้เลยค่ะบริเวณโครงสร้างของเขาด้านข้าง ทุกคนดูนะ ทุกคนไล่มาตั้งแต่หัวน็อตเลยนะ แล้วก็บริเวณด้านข้างตรงนี้ค่ะ ตรงเบ้าโช้คตรงนี้ค่ะทุกคนค่ะ แล้วก็บริเวณนะคะคานหน้าด้านข้างแบบนี้ค่ะ ทุกคนยังคงสภาพเดิมแบบกริบๆเลยค่ะนะคะและที่สำคัญราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์ของเรามีการรับประกันให้ด้วยนะคะ ว่ารถทุกคันของเราไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรวจเจอยินดีซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ รับประกันให้ตั้งแต่สัญญาจองเลยค่ะ และทุกคนคะวันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับเดือนธันวาคมนี้ด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากเป็นเจ้าของ Mazda ซี เอ็กซ์ ไฟว์ สองจุดสอง XDL คันนี้ต้องบอกว่าราคาปกติตั้งอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะทุกคนค่ะ แต่วันนี้ค่ะเอาไปเลยราคาพิเศษส่วนลดสูงสุดถึง สี่หมื่น บาทค่ะ ขายเพียงแค่ แปดแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นค่ะทุกคนค่ะ และยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะคันนี้ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่เดือนละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นเองค่ะหรือว่าใครจะเลือกรับโปรโมชั่นสุดพิเศษช่วยผ่อนสูงสุดนานถึง สอง ปีเต็มค่ะ แล้วแต่เลยคุณอยากได้ โปรโมชั่นแบบไหนอยากได้ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น สองจุดห้าเก้า อยากได้แบบไหนนะคะเป็นแค่คุณโทรมาเลยค่ะ ตามช่องทางการติดต่อด้านล่างนี้นะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้โบและเจ้า ซี เอ็กซ์ ไฟว์ คันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนกลับมาเจอกันได้ใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ